สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ติดตามเบนซ์ สุทธิชัยอยู่ตอนนี้นะครับ ฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนครับ เมื่อคืนนี่ครับ ผมสิพามาเบิ่งแม่น้ำมูลเฮาเนาะครับเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะเป็นพายุเข้านะครับ คาดว่าจะหลายมื้อนะครับ กว่าจะบก กว่าจะหายจากพายุนะครับ ผมมาเบิ่งแม่น้ำมูลนะครับ แม่น้ำมูลเฮานี่เป็นจั่งใดครับ ผมว่าอาจสิเกิดน้ำท่วมน้ำหยังได้เนาะครับเนาะ ก็เลยมาเกาะติดสถานการณ์ของฝนตกรอบนี้นะครับ พี่น้องครับ น่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าฝนตกในบริเวณภาคอีสานเลยนะครับ แน่นอนครับ แม่น้ำโขงเฮาก็จะมีความสูงนะครับ แล้วก็มีผลกระทบต่อแม่น้ำมูลนี่ครับ แม่น้ำมูลตรงหน้าเฮานี่ก็คือเป็นสายหนึ่งที่ออกทะลุแม่น้ำโขงนะครับ ถ้าเกิดแม่น้ำโขงเนี่ยมีระดับที่สูงนะครับ แม่น้ำมูลเฮาแน่นอนครับ ได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ ผมสิพามาเบิ่งใกล้ๆ สักหน่อยนะครับ คาดการณ์ตอนนี้ก็คือน้ำนี่ไหลแฮงระดับแบบไวละครับ สูงแฮงนะครับ สูงมากๆ นะครับนี่ สุดยอดครับพี่น้อง โอ้ย บรรยากาศฝน ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับ ฝนตกตลอดเลยนะครับ บ่หยุดเลยตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ตกเบิดคืนพี่น้องครับ ทางหน้าเฮาก็เป็นแก่งสะพือเนาะพี่น้องครับ แก่งสะพือในบริเวณท่าศาลานะครับ ศาลาพระเจ้าอยู่หัวเฮาเนาะ รัชกาลที่ 9 ที่เคยเสด็จมานะครับ พี่น้องครับ ผมอยู่ตรงหน้าของแก่งสะพือครับพี่น้องครับ น้ำไหลแฮงขนาดครับ ไหลแบบไหลสุดยอดเลยพี่น้องครับ โอ้โห ถ้าเกิดฝนตกแบบนี้นะครับ ตลอดทั้งคืนนะครับ แน่นอนครับ มื้ออื่นนี่มีผลกระทบต่อชุมชนหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆ ลำห้วย ลำแม่น้ำสาขาของแม่น้ำมูลนี่ก็สิได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนครับ อย่างชุมชนวารินชำราบเนาะพี่น้องครับ ชุมชนบ้านไร่ใต้นะครับ ชุมชนอำเภอพิบูลมังสาหารเหมือนกันครับ ก็สิได้รับผลกระทบเนี่ยอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ เกาะติดสถานการณ์พายุลูกนี้กับเบนซ์ได้นะครับ ฝากกดติดตาม เดี๋ยวเบนซ์สิพาไปเบิ่งจุดเสี่ยง จุดสำคัญสำคัญนะครับ ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบ ถ้าเกิดพายุมีความรุนแรง แล้วก็บ่หยุดตกง่ายๆ นะครับพี่น้องครับ สิพาไปเบิ่ง เกาะติดสถานการณ์อย่างแน่นอนครับ มื้อนี้สิขอลาไปก่อนนะครับ พี่น้องครับ ฝนตกเรื่อยๆ เลยครับพี่น้องครับ บรรยากาศของแก่งสะพือเฮา นักท่องเที่ยวก็จะลดลงแน่นอนครับ สถานการณ์โควิดเอย สถานการณ์ต่างๆ รวมถึงพายุลูกนี้ด้วยนะครับ ทำให้พ่อค้าแม่ค้าเฮากะเปิดร้านบางร้านนะครับพี่น้องครับ สู้ๆ ครับ เป็นกำลังใจให้กันไปนะครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องครับ ลาไปก่อนส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อ